ถ้าอยากได้กระเป๋าก่อนราคาขึ้นแต่ว่าช็อปมันปิดเนี่ยจะทำยังไงดี Hola สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับ เอส เอ Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ย Most จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องกระเป๋าที่มันขึ้นราคาในช่วงโควิดนะคะ หลายๆคนคงจะสงสัยว่า โอ้โห เศรษฐกิจขนาดนี้นะคะ ทำไมกระเป๋า brand name ยังขึ้นราคาอีก ส่วนตัวนะคะ โมสคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาคาดการณ์เอาไว้ว่าหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะต้องอัดอั้นการช้อปปิ้งเป็นอย่างมากนะคะ อย่างเช่นตัวโมสเองเนี่ยก็มีความอัดอั้นอยู่นะคะ กะว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยก็จะจัดการช็อปนะคะ ทลายความอัดอั้นที่สะสมเอาไว้มาเป็นเวลา หนึ่ง สอง สาม เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งคิดว่าเขาน่าจะคาดการณ์เอาไว้อย่างนี้นะ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปอีก แต่ว่าวันนี้ค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราซื้อกระเป๋าตอนที่มันยังไม่ขึ้นราคาตอนนี้เนี่ยจะทันไหม ก็ต้องบอกค่ะว่ายังมีหลายๆแบรนด์นะคะที่ยังทันอยู่ และหลายๆแบรนด์ก็ขึ้นราคาไปแล้วค่ะในจุดนี้ แต่ว่าสำหรับแบรนด์ที่ยังไม่ขึ้นราคานะคะ แล้วคุณอยากจะซื้อมาเป็นเจ้าของนะคะ เพื่ออาจจะเก็งกำไรนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าอยากได้รุ่นนี้มานานแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะซื้อเก็บไว้ในช่วงนี้แหละ เผื่อราคามันขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียดายเนาะ โมสก็มีวิธีมาให้ว่าจะทำการสั่งซื้อยังไงในช่วงโควิดที่ช็อป brand name ต่างๆเนี่ยปิดตัวกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งวิธีสั่งซื้อค่ะ โมสก็จะแยกออกนะคะ หลักๆเป็น สอง วิธีนะคะ นั่นก็คือการสั่งซื้อทางเว็บออนไลน์นั่นเอง สำหรับการสั่งซื้อทางเว็บออนไลน์ค่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่นถ้าคุณแบบว่าสั่งซื้อออนไลน์ใช่ไหม เวลาที่เข้าไปในเว็บต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกสินค้าอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ย เราก็กดใส่ตะกร้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะส่งของมาให้ถึงที่บ้านเลย อาจจะเป็นแบบส่งทางเมล Messenger หรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ามันจะขาดความเป็นแบบ personal touch อะทุกคน ไม่เหมือนเวลาที่เราไปซื้อของกับช็อป brand name แล้วเราได้พูดคุยกับพนักงานถามว่า เออ มีรุ่นนี้สีนี้ไหม สีไหนไหม ขนาดเท่าไหร่ เหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงแบบนี้นะคะ มันก็จะขาดเรื่องแบบรายละเอียดที่เราจะอยากจะรับรู้เพิ่มเติมแบบนี้ไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เนี่ย โมสมีทางแก้มาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือการสั่งซื้อกับ เอส เอ โดยตรง ซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีแบบ เอส เอ ประจำตัว เพราะว่าไม่ใช่ขาประจำของแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้โมสแนะนำว่าอาจจะเข้าไปสั่งในช็อปออนไลน์ก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ หรือว่าใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube Channel ของโมสนะคะ แล้วก็อยากจะสั่งสินค้าของ Dior อันนี้เนี่ยสามารถติดต่อโมสได้เลยโดยตรงนะคะ ซึ่งในช่วงโควิดเนี่ยเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นนะคะ ที่โมสจะช่วยทำการแบบว่าติดต่อไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนนะคะ ทั่วทุกมุมโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย สวีเดนนะคะ สหรัฐอเมริกา whatever นะคะ ก็สามารถติดต่อโมสได้เลยที่ เอ่อ Instagram ที่ขึ้นให้ด้านบนนี้เลยนะคะ ก็บอกมาได้แต่ต้องเป็นของ Dior นะทุกคน อยากได้แบบของผู้หญิงของผู้ชายของเบบีนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวโมสจะจัดการให้นะคะสำหรับใครที่ไม่มี เอส เอ คู่ใจแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อกับใครอยากสอบถามรายละเอียด ก็สามารถถามมาได้นะคะ ในช่องทางของ Instagram ของโมสได้เลยเนาะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมสจะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กระเป๋านะคะ Lady Dior เนี่ย กลัวว่ามันจะขึ้นราคานะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกมดว่าขึ้นแน่ๆล่ะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นนาทีทองแล้วต้องซื้อก่อนราคามันขึ้นนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อกับใครดีไม่มี เอส เอ ที่รู้จักก็เข้ามาที่ ไอ จี Most นะคะ ส่งข้อความมาว่าอยากดูรุ่นไหนนะคะ สนใจรุ่นไหนอยากสอบถามว่ามีของไหมนะ แล้วเดี๋ยว Most เนี่ยจะติดต่อไปทางช็อปนะคะของประเทศนั้นๆ เช่นถ้าคุณทักมาจากเมืองไทยนะคะ โมสจะติดต่อไปทาง เอส เอ ของฝั่งประเทศไทยนะคะ ให้ดำเนินการให้นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณก็จะมี เอส เอ สองคนที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนโมสนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือโมสก็ได้ช่วยอำนวยความสะดวกด้วยเนาะแล้วคุณก็ได้รับบริการที่ดีที่สุดแบบที่โมสอยากจะมอบให้ด้วยค่ะ เอาล่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้วิธีแล้วนะว่าถ้าอยากได้กระเป๋าก่อนราคาขึ้นแต่ว่าช็อปมันปิดเนี่ยจะทำยังไงดี วันนี้ค่ะโมสก็เลยเอาวิธีการมาฝากกันแล้วเนาะใครที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ brand name ค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะ แล้วก็ปัญหาไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวโมสจะเอามาตอบให้เนาะวันนี้เนี่ยประมาณนี้ค่ะทุกคนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้ไปถึง หนึ่งพัน sub แรกด้วยนะทุกคน เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย adios.